อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เสริมกลางรายที่ 2 ลือหึงแมนยูจ่อเซ็นสัญญาโซฟิยาน อัมราบัต นักข่าวโมร็อกโกปูดแมนยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงที่จะเซ็นสัญญากับโซฟิยาน อัมราบัตมิดฟิลด์ฟิออเรนติน่าได้แล้ว โดยจะเป็นการเสริมทัพรายที่ 3 ในซัมเมอร์นี้ของเรดเดวิล แมนยูตกเป็นข่าวกับอัมราบัตอย่างหนักในซัมเมอร์นี้ แม้พวกเขาจะคว้าเมสันเมาท์มิดฟิลด์อังกฤษมาจากเชลซีมาแล้วก็ตาม เนื่องจากสตาร์ทีมม่วงมหากาฬเคยเป็นลูกทีมเก่าของเทนฮากสมัยค้าแข้งให้กับ FC อูเทรคในลีกฮอลแลนด์ ก่อนย้ายไปร่วมทัพเฟเยนูร์ดกับคลับบรูกตามลำดับ กระทั่งล่าสุด นักข่าวชาวโมร็อกโกเปิดเผยว่ากองกลางวัย 26 ซึ่งย้ายมาหากินในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีตั้งแต่ปี 2020 จ่อเป็นนักเตะใหม่รายที่ 3 ในซัมเมอร์นี้ของปีศาจแดง ซึ่งตกลงกับฟิออเรนติน่าได้แล้ว โดยอัมราบัตมีกำหนดเดินทางไปตรวจร่างกายกับแมนยู ก่อนย้ายทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโร อานาระบุว่าอัมราบัตซึ่งมีสัญญาอยู่กับทีมฟิออเรนติน่าถึงปี 2024 เดินทางมารายงานตัวกับต้นสังกัดแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังได้รับการขยายช่วงพักผ่อน โดยก่อนหน้านี้เขาตกเป็นเป้าหมายของบาร์เซโลนาเช่นกัน แต่สุดท้ายแชมป์ลาลิก้าเลือกคว้าอินคายกุนโดกันมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถึงขณะนี้ผีแดงได้นักเตะใหม่ 2 รายแล้ว ทั้งเมสันเมาท์และองเดโอนาน่า ขณะที่อัมราบัตถูกมองว่าจะย้ายมาแบ่งเบาภาระให้กับคาเซมิโร่ โดยหลังเซ็นสัญญากับดาวเตะทีมชาติโมร็อกโกลุล่วง เทนฮากจะเดินเกมล่าตัวกองหน้าอีกราย เป็นขุนพลรายใหม่รายที่ 4 ในซัมเมอร์นี้ แฟนแมนยูมองบน มาคารัชฟอร์ด เปิดชื่อคู่แข่งหินสุดๆ มาคารัชฟอร์ด สตาร์ของแมนยู ยกให้แข้งแมนซิตี้เป็นคู่แข่งสุดหินที่สุดเท่าที่เคยดวลมา พร้อมเผยระหว่างเรือใบสีฟ้ากับลิเวอร์พูลไม่ชอบทีมไหนมากกว่ากัน รัชฟอร์ดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หลังกดไป 30 ประตูในทุกรายการ ส่งผลให้ได้สัญญาใหม่ถึงปี 2028 แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นงานหินที่ต้องดวลกับกองหลังรุ่นพี่ร่วมทีมชาติอังกฤษ ดาวยิงวัย 25 ให้สัมภาษณ์กับแกรี่ เนวิล อดีตแบ็คขวาปีศาจแดง ในรายการ The Overlap หลังถูกถามว่าใครเป็นคู่ต่อสู้ที่สุดแกร่ง ผมคงต้องบอกว่าเป็นไคลวอลเกอร์ ความสามารถทางร่างกายของเขานั้นเหลือเชื่อจริงๆ ดังนั้นมันจึงเป็นวันที่ยากลำบากอยู่เสมอเวลาเจอกับเขา คุณต้องพยายามเล่นงานเขาโดยไม่ทันตั้งตัว หรือเวลาผิดตำแหน่ง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็กลับมาแย่งบอลได้ ผมแค่พยายามหาพื้นที่ที่เขาไม่สามารถตามผมได้ และทำให้เขาต้องปล่อยผมไป พร้อมกันนี้แรดฟอร์ดยังตอบคำถามว่าไม่ชอบทีมไหนมากกว่ากันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ชอบพวกเขาทั้งคู่นะ แต่ผมแค่ไม่ชอบลิเวอร์พูลมากกว่าก็แค่นั้น